พาดันทุรันมาน้ำจิ้มมาน้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้มไม่เผ็ด เอาให้เล่นเนิ่นพ่อ จะขึ้นมือก็ได้รุ่นขึ้นก็ได้
ไม่เดี๋ยว
เอาเลยรุ่นขึ้นก็ได้ ประธาน ว่าผมลงก่อน หรือผมจะหลีกทางนะ <laughs> ลงก่อนหรือหลีกทางอ่ะอ๋อลอง
หลีกทางก่อน
เอาพามาชมพามาชม ไม่ไหวครับไม่ไหว
รับดันนาทีเลย
หนึ่งคันได้แน่ๆฮะดันทุรันหนึ่งคันได้แน่ๆแต่ได้ในลักษณะนั้นนะ
ป้า ไม่ ป้าว่ามานี่ไง
สักตรงนี้น่าจะได้
หนังบนน่าจะได้เลยแหละ
ใส่ขึ้นได้ไงวะเนาะเดี๋ยวฝากก่อน
โล ในมา
ดังนั้นเนอะบัง <laughs> แล่ดังไกล อะไรนะ คิดว่าได้ใช่ไหม ไม่ได้ไอ้ยาได้แล้วบวยบวยบวย
เดี๋ยวไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บไม่อยากเก็บ
อ่ะด้วยนั้น ถ้าดังใจผ่อนบอยเอาไหมไหมเอาไหมไหม เอาไหมไหม วันนี้ลากทุกรัน ลากทุกคันครับวันนี้
ของผมด้วย
ตอนนี้ ดันทุรันกำลังช่วยกันอยู่นะ สามัคคีจริงๆดันทุรัน
อ๋อ มันเป็นทีมเวิร์กที่ดีครับดันทุรันเป็นทีมเวิร์กที่ดีเป็นที่น่ายอมรับเลยครับน่าขอบเลยทีมนี้นี่
เรื่องรุ่นนี้ถนัดมากนะนี่เสื้อนี้นะ
เราจะไม่ทิ้งกันพี่ได้ว่า
แต่พี่ได้ไม่ฮ้อนมากเลยนี่ทิ้งไปไหนเลยเหรอ
เอาไปบอกก่อน เดี๋ยว เอาทางวัวฮักไม่ใส่เออนะ เอาเอาวัวไปดูเลย มึงอย่าย้ำเด็กหน้าไว้เลยมา เอามาหัวเลย
บิดแกตายเลย โบดนาหมุนอยู่เลย <laughs> จากนี้ย้ำเบรกหน้า
เราดึงกันเลยดิ
เออ
ไอ้กลงไอ้กลงไอ้กลง
ยังไม่พ้นขีดอันตรายอ่ะ <laughs> ยังไม่พ้นอีกขีด
เดี๋ยว
นี่ฮะหลังจากเนินน้ำจิ้มก็มาเจอจุดนี้ฮะมีทางไปต่อฮะ ก็มันไม่หมูเหมือนกันนะโน่นติดแล้ว ติดแล้วครับ มันไม่หมูนะมันต้องทีเดียวเลยให้พ้นนะ นี่ฮะ ติดนะ ลายนี้อัดให้เร็วฮะจุดนี้อัดให้เร็วเพราะเราจะไปเจอเนินสูงข้างบน อัดให้เร็วเลยถ้าแบบนั้นไม่รอดไม่รอด ต้องอัดให้เร็วเลย เอาไปหินล้นดอกไป หินล้นดอกหินลุดดอกไป
ก็ไอ้เราตกใจเม็ดเนาะ
งงข้างบน หน้าครับฮะสายนี้หน้าครับ จริงๆฮะ โอ้ยฉลาดฉลาดหลักแหลมประธาน
ไปเลยไปเลย
ถ้าแบบนั้นลื่นเลยถ้ามาช้านั้นลื่นเลยมาเห็นไหมมันลื่นมันลื่นต้องมาเร็วต้องมาเร็ว
ไปไปบนนั้นเลย ไปบนนู้นเลย ได้
ทำไรละหลังอ่ะ ทำไรเลยวะ ฮะ <laughs>
เราต้องสลับฟันปลาบ้าง ถ้ารถเราไม่แรงจริงเราต้องสลับฟันปลา รถเรานั้นมันไม่ถึงอยู่เลย
มาเราสักยากก็ขึ้นไม่ได้ ยากอย่างนั้นนะ ดึงโยนี่ ดึงโยนี่กันนี่ สูบยาก่อนไหม ดูมา